ดิน มีความสำคัญในการปลูกพืช มีคำกล่าวว่าถ้าดินดีก็จะใช้ปุ๋ยน้อยลง ประหยัดต้นทุนและได้กำไรเพิ่มขึ้น แต่ถ้าดินไม่ดีก็จะใช้ปุ๋ยมากขึ้น ต้นทุนการผลิตสูงและได้กำไรน้อยลง กรมส่งเสริมการเกษตรจึงมีนโยบายให้จัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนในทุกอำเภอ อำเภอละ1แห่ง เป็นศูนย์กลางด้านการเรียนรู้ในการจัดการดินและปุ๋ยและให้บริการด้านดินและปุ๋ยให้กับเกษตรกรในชุมชนอย่างครบวงจร โดยส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินเพื่อลดต้นทุนการผลิต ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีการจัดการบริการด้านดินและปุ๋ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการจัดตั้งครั้งแรกในปีพ.ศ. 2561 และมีพื้นที่จัดตั้งกลุ่มที่บ้านโนนเที่ยง หมู่ 15 ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ สมาชิกเดินทางได้สะดวก มีสถานที่กว้างขวางเพียงพอสำหรับทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน อาทิเช่น การอบรมถ่ายทอดความรู้ การผสมปุ๋ยใช้เอง นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ในการดำเนินการอย่างเพียงพอ เช่น ชุดตรวจวิเคราะห์ดิน เครื่องผสมปุ๋ย สารเร่งพอดอ โปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ เอกสารวิชาการ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลนามน มีสมาชิกจำนวน 30 ราย โดยสมาชิกมีการคัดเลือกคณะกรรมการบริหารจำนวน 11 ราย เพื่อทำหน้าที่ในการบริหารศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน นอกจากนี้ยังมีการกำหนดบทบาทหน้าที่ของสมาชิกอย่างชัดเจน เพื่อให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน โดยแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายด้วยกัน ได้แก่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์และติดต่อประสานงาน ฝ่ายให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน ฝ่ายจัดหาและจำหน่ายปัจจัยการผลิต และ ฝ่ายถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร สำหรับการดำเนินงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลนามนนั้น มีการถ่ายทอดความรู้ด้านการจัดการดินปุ๋ยให้แก่สมาชิก โดยมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ซึ่งมีประเด็นในการถ่ายทอดความรู้ดังนี้ 1. ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับดิน และการเก็บตัวอย่างดินเพื่อตรวจวิเคราะห์ธาตุอาหารให้กับพืช 2. ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับธาตุอาหารของพืช และการใช้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ 3. การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินเพื่อลดต้นทุนการผลิต 4. การผสมปุ๋ยเคมีใช้เอง ทั้งธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรอง 5. หัวข้ออื่นๆตามสมาชิกให้ความสนใจ หรือมีความต้องการที่จะเรียนรู้ เช่น การป้องกันและกำจัดศัตรูพืช เทคโนโลยีการผลิตผักปลอดภัย GAP และการตลาดเป็นต้น โดยศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลนามนนั้น มีปราชญ์ความรู้ และยังมี smart farmer ที่สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ และเป็นต้นแบบให้กับสมาชิกเข้ามาเรียนรู้ได้ นอกจากนี้ยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเกษตรกรและเกษตรกรกันเอง รวมถึงระหว่างเกษตรกรกับเจ้าหน้าที่ ในกลุ่มลายแปลงใหญ่ผักนามนตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วย สำหรับการให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินนั้น คณะกรรมการศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน มีการให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน โดยชุดตรวจ test kit ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และให้คำแนะนำในการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ให้กับสมาชิก โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และในปี 2565 มีการระดมหุ้นเพื่อใช้ในกิจกรรมการดำเนินกิจการของกลุ่ม โดยมีการบริหารจัดการกองทุนให้มีผลกำไร และมีการปันผลให้กับสมาชิกอีกด้วย โดยการดำเนินงานของกลุ่มศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และได้รับประโยชน์ โดยเกษตรกรได้รับความรู้และเพิ่มพูนทักษะด้านการจัดการดินและปุ๋ยทำให้ใช้ปุ๋ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านโนนเที่ยงตำบลนามน เป็นกลไกสำคัญในการขยายผล การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินให้กับชุมชน และเป็นเครือข่ายการเรียนรู้ด้านดินและปุ๋ย ของศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอนามน ร่วมกับกลุ่ม ได้มีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้โดยผ่านช่องทางต่างๆ รวมถึงการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน การประชุมแปลงใหญ่ในพื้นที่อำเภอนามน เพื่อให้เกษตรกรทั่วไป และสมาชิก ได้เข้าถึงการให้บริการ สามารถใช้ปุ๋ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี